ผู้ตรวจราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจติดตามการขับเคลื่อนงานนโยบายรัฐบาลในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับนายพิฆเนศตะปวงผู้ตรวจราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงในพื้นที่เขตตรวจราชการที่สิบในโอกาสเดินทางมาติดตามงานสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อติดตามผลความคืบหน้าการดำเนินงานการของแผนงานและโครงการต่างๆ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีมีลูกหนี้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้และผ่านการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ราย มูลหนี้ หกพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทในการดำเนินงานคาดแล้วเสร็จตามเป้าหมายการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ มีประชาชนลงทะเบียน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายแบ่งเป็นเจ้าหนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย ลูกหนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ซึ่งทั้งหมดได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเรื่องของการสร้างรายได้ส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าหก สร้างรายได้ให้กับจังหวัดมูลค่ากว่า หกพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดเก้า โดยปัจจัยที่ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดอุดรธานีคือการส่งเสริมการจัดงานอีเวนต์ การยกระดับงานท้องถิ่นให้เป็นงานประจำปีของจังหวัด การพัฒนาศักยภาพของการเป็นเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ และการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมทั้งการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เป็นต้น
นะครับอย่างน้อยต้องต้องสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สามารถกระทรวงแรงงานก็จะจ่ายนะครับออกมาตามตามอาชีพของ
จากการพื้นที่ไปสู่ในโลตัสโปรเกรสสู่โลตัสเล็กนะครับถนนเทพพรต้องการเป็นหลัก